ขนมแป้งข้าวเหนียวจี่สองสหายสูตรทำขายสูตรนี้ทำง่ายทุกขั้นตอนกรอบนอกด้านในนุ่มหนึบอร่อยมากไปทำกันค่ะ แป้งข้าวเหนียว 12 ช้อนโต๊ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ 3 ช้อนโต๊ะ เกลือนิดหน่อย น้ำตาลทราย 5 ช้อนโต๊ะ กะทิ 250 ml คนให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วใส่ข้าวโพดต้มสุกลงไป 1 ฝัก ตามด้วยมันม่วงนึ่งสุกหั่นเต๋า 150 กรัม หรือปริมาณตามชอบ คนให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เข้ากันดีแล้วไปเตรียมตั้งเตาได้เลย วันนี้เราใช้เป็นกระทะสี่หลุมใบเดิมค่ะ ใช้เป็นไฟอ่อนนะคะ กระทะเริ่มร้อนแล้วใส่เนื้อขนมลงไปได้เลยค่ะ ใส่เนื้อขนมหมดแล้วปิดฝาหม้อไว้ได้เลยนะคะ เช็คว่าขนมของเรากลับด้านได้หรือยัง ให้เปิดดูแบบนี้ได้เลยนะ ถ้าด้านล่างของเขาขึ้นเป็นสีเหลืองทองแบบนี้แล้ว ให้พลิกกลับด้านได้เลยค่ะ แล้วก็พลิกกลับไปกลับมานะคะ สัก 2 รอบ 3 รอบ จี่ให้กรอบให้เกรียมจะอร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนสนใจกระทะสี่หลุมนะคะ กดเข้าไปดูได้เลยที่พื้นที่แสดงสินค้าหน้าโปรไฟล์ TikTok เบลค่ะ ถ้าตักขนมขึ้นจากเตาแล้วให้นำไปวางพักไว้บนตะแกรงให้เย็นตัวนะคะ ก่อนนำจัดใส่กล่องหรือว่าจัดใส่จานค่ะ ถ้าใครฟังสูตรไม่ทันกดเข้าไปดูสูตรได้ในคอมเมนต์นะคะ